อ๋อ อ่าโอเคครับ ออนเปิดเลย เอาบอสข่าววันนี้เรียกว่า
ยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เอาอย่าอย่าเรียกว่ายิ่งใหญ่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเราสามคน
สามชีวิต
ต้องให้เครดิตนะฮะนะฮะทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับ เอ็ม จี ไอ และแกนอย่างเดียวนะฮะอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ดีเฮหน่อยก็ดีเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบที่สุดในทุกสายอยู่แล้ว ไม่ได้มาอวยกันเองนะ เวลาเราอยากทำงานด้วยเราก็จะเลือกคนที่แบบ strong มีอาวุธลับที่ดี มี บุญบูบุญที่ดี สามารถทำได้ทุกอย่างก็มารวมกันกลายเป็นนะฮะ Grand Fest ของเราซึ่งเราก็จะตระเวนทัวร์ไปนะฮะตามเซ็นทรัลทั้งหมด สิบเอ็ด โชว์ในเบื้องต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าอ่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่เราทำกิจกรรมที่มันหลากหลายมากขึ้นครับ
อ่ะอย่างการมาร่วมมารวมตัวครั้งนี้ค่ะแต่ละคนมีคาดหวังอะไรบ้างไหมคะ
ไอ้เฮียหน่อย
โอ้ผมเหมือนเดิมเลยครับ ผมตัวแทนหมอลำทุกวงเนาะแล้วก็ตัวแทนของของเสียงคนอีสาน ผมแค่รู้สึกว่ามันยังดังแค่ในอีสาน แล้วก็มันยังถูกดูอยู่แค่ในอีสาน เราอยากให้ บอสของผมนะครับ แล้วก็นายห้างนะครับ พาเราไปทั่วประเทศให้ได้จริงๆ เพื่อให้คนทั้งทุกภาคเนี่ยได้รู้จักหมอลำอันนี้คือโจทย์ของผม
อันนี้ในห้าง
อยากใช่ค่ะ
ผมก็ได้รับเกียรติจาก บอสณวัฒน์เนี่ยมันก็เป็นการ turn pro อีกแบบหนึ่งครับบอสณวัฒน์ครับ
ครับ <laughs>
คือที่ที่จริงผมชื่นชมบอสอยู่แล้วแล้วก็เฮียหน่อยแต่มันไม่มีจังหวะที่ว่า ใครจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนสารตั้งต้นที่จะพารวมพวกเราซึ่งมันมาคนละ way เลยนะ
ครับ ครับ
ร่องหนึ่งคือร่องนางงามจ๋าเลยน้องน้ำเนี่ย mass สุดแล้วผมก็เลยว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะพาลำไยขึ้นสู่เวที ความเป็น mass ความเป็น grand มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในไทยหรือต่างประเทศซึ่งพอเฮียหน่อยบอกว่าเราอาจจะเชื่อมไปถึงต่างประเทศด้วยซึ่งผมก็รอจังหวะอยู่ว่าถ้าลำไยมีบุญวาสนาหรือว่าค่ายไหทองคำที่เราเป็นอินดี้เนี่ยถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราได้ได้ไปสู่อินเตอร์ซึ่งเราคิดเองไม่ได้เราเราทำด้วยกำลังของเรานะ
ฮะ ครับ
เราทำได้แค่ความเป็น local ท้องถิ่นอยู่แถวอีสานหรือว่าทั่วไทยบ้านเล็กน้อยแต่ว่าพอถ้ามาร่วมอย่าง grand แล้วมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีของต่างคนต่างสำเร็จในใน way ของตัวเองผมคิดคนเดียวก็ไม่ได้มีเฮียหน่อยเป็นคนประสานผมก็ติดตามของ บอสอยู่แล้ว
ครับ
ผ่าน ทางโซเชียลอยู่แล้วก็ยิ่งชื่นชมอยู่แล้วนะถ้ามีโอกาสก็ตอบรับทันทีแล้วก็คิดว่าคิวที่แสนยากในส่วนของความเป็นอินดี้นะความเป็นนักร้องลูกทุ่งของเราเนี่ยเราก็เก็บหอยเก็บปูของเราไปอยู่แล้วแต่ว่าในจังหวะที่มันต้อง turn pro เนี่ย
ครับ
นะครับผมก็อยากจะใช้โอกาสตรงนี้จับมือเป็นพันธมิตรในการ connect กับพี่ๆที่สำเร็จก่อนอยากจะได้ความเป็น
ครับผม
mass อลังการมากขึ้นซึ่งการคิดโชว์อย่างเงี้ย เฮียหน่อยเขาจะมีเขาจะมี reference ที่ใหญ่แล้วก็สำเร็จมาก่อนเพราะนั้นนอกจากเราเป็นอินดี้แล้วเราก็อยากเป็นอินเตอร์ด้วยครับพี่
เอออินดี้สู่อินเตอร์
ครับผม
เออ
บอสจะทำยากไหมครับเพราะสองวงนี้เขาคิวแบบ
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยธรรมดาทำงานทางออนไลน์กันอยู่
ยาก
คือเจอกันบ้างนะฮะอย่างท่านในห้างอาจจะไม่ว่างก็ส่งคนใกล้ชิดมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางนี้ก็จะมาอยู่ทุกครั้งไม่ยากหรอกครับเพราะว่าเอาจริงๆ คนที่มาอยู่รวมกันเนี่ยมันไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มันไม่มีอะไรที่มันซ้อนนะฮะมันมาแค่ว่าเอออะไรเหรอคุณมีอะไรเรามีอะไรแล้วก็มาเจอกันตรงกลางคุยง่ายมากๆแล้วเราก็ turn pro กันด้วยสิบเอ็ดโชว์แรก
ครับ
เราบอกว่าสิบเอ็ดโชว์แรกเรา success คนเยอะนะฮะรายรับดีเราต้องพูดรายรับด้วยเพราะว่าการไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้ น้องๆที่มาร้องเพลงก็จะต้องได้ตังค์กลับไปทุกคนนะฮะแล้วก็คนที่มาชมก็ต้องได้ความสนุกกลับไปทุกคนพวกเราเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยลงทุนด้วยกันแล้วทุกคนเนี่ยมันก็ต้องเหลือให้กับทุกคนกลับไปเราก็จะ turn pro นะอินดี้สู่อินเตอร์ว่าชอบคำนี้มากอินดี้สู่อินเตอร์
สู้อินเตอร์ ครับ นี่สู้อินเตอ ร์
เราเรามีความฝันนะ รู้ไหมว่าผมเคยไปอยู่ลาสเวกัสเราเคยเอามิสแกรนด์ไป final ที่ลาสเวกัสเคยไปดูโรงโชว์อ่ะ ทำไมอ่ะเขามีเฉพาะต่างชาติโชว์ ทำไมอ่ะแบบเอ๊ะทำไมเขาไม่เอาคนไทยผสมผสานโชว์ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำหรือมวยหรือ acrobatic หรือแบบกายกรรมแบบไทยๆเคยคิดและเคยติดต่อแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากทำอันเนี้ยให้ประสบความสำเร็จเราไม่ได้อยากโชว์ในร้านอาหารไม่ได้หมายความว่าร้านอาหารไม่ดีนะ แต่ร้านอาหารส่วนมากเป็นแขกคนไทย เราอยากจะให้คนต่างชาติดู จะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้ครับอย่างน้อยๆโชว์กันสักเดือนหนึ่งเต็มๆโชว์มันทุกวันผมอยากเป็น permanent แบบนี้นะมันจะสนุกมากครับ
สิบเอ็ดโชว์ตั้งแต่เกิดขึ้นมันมีความรู้สึกอะไรบ้าง
ก็ fun นะครับสนุกเลยอ่ะง่ายๆตั้งแต่หกโมงเปิดประตู อ่าเที่ยงคืนปิดประตูไล่กลับบ้านครับนะฮะตลอดเวลาก็นับหน้าที่ ทำอ่าทำเวที
ครับ
นะฮะทางนี้ก็เพลงทางนี้ก็เพลง
ครับ
นะครับแดนเซอร์มาสองทางทางนี้ก็ยืนเป็นหลัก
ครับ
ถ้าใครอยากดูผู้ชายก็ไปทางนี้
<laughs>
นะอันนี้ก็จะสอยผู้ชาย
มาอีกเยอะ
ได้หมด
ซิกปงซิกแพคมาให้
ครับ
อ่าทางนี้เขาก็ม่วนจอยตามสไตล์ใครชอบอ่าลำไยอ่าลำไยมาปรากฏตัวก็จะแบบอ๋อเต็มที่ลำไยเนี่ยเป็นแบบผมว่าลำไยก็เป็นสุดยอดนะ คือผมไม่รู้เหมือนกันเขาเอาแรงมาจากไหนในห้าง ผมสงสารเขานะผมดู ผมไม่ได้สงสารในห้างผมสงสารเขา จับไมค์ทุกวันวันละยาวมากโชว์ลำไยครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงครับชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงคือร้องทุกวันวันหนึ่งประมาณสองโชว์ ร้องโชว์บ่ายโชว์ดึกโชว์บ่ายโชว์ดึกนะฮะแล้วก็อิงฟ้า ซึ่งเมื่อกี้อิงฟ้าขึ้นทวิตแล้ว
ครับ
ทุกวันเลยเหรออ่าเขาทวิตนะ
ครับ
บอลไม่ได้แจ้งคิวให้พี่อิงฟ้าเหรอ
เขาเขา เขาเขาดูเราอยู่เขาบอกว่าพอดีเขาอยู่อุทัยวันนี้
อ๋อ
ครับ
กลับมาไม่ทันเขาบอกว่า เออเขาก็แกล้งแซวว่าไปทุกวันเลยเหรอหมายความว่า หาคิวได้แล้วใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบไปว่าไปทุกวันเดี๋ยวจะ cancel เพราะว่าเราอยากให้แฟนคลับ ทุกจุดที่เราประชาสัมพันธ์เนี่ยที่ว่าเราจะเล่นน่ะได้เจอลำไยได้เจออิงฟ้าได้เจอชาลอตได้เจอแกนไว้ได้เจอมิสแกนได้เจอหมอลำอันนี้ผมฝาก เฮียหน่อย
ครับทุกวง
พระเอกนางเอกหมอลำ
ทุกวง
ทุกวงตอนนี้ปิดวงอยู่เพราะว่าฤดูฝน
ครับ ใช่
ไปหยิบพระเอก
ไปหยิบนางเอก
ที่ดังๆไปหยิบนางเอก
ครับ
ดังๆมา
อันนี้ตามตามโจทย์เลยครับบอส
เอ
อ่า
อ ดังๆมาแจม
ครับ
ส่วนอ่าเฮียมีอะไรจะมาแจมอีกไหม
ก็จะมีน้องยูกิ
อายูกิเห็นน้อง่ยูกิไหมฝากน้องยูกิด้วยน้องยูกิคนที่ร้องเดี่ยวอ่ะที่ใส่ชุดราตรีอ่ะใส่ชุดราตรีแล้วเต้นได้เหมือนไม่ได้ใส่ชุดราตรี
นี ใช่ ทำได้อย่างไร
ทำได้อย่างไรเหมือนใส่ชุดสั้นที่สำคัญกระซิบน้องบอกว่าชาตินี้ขอเป็นมิสแกรนด์สักครั้ง เอาล่ะตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่รู้ไหม สิบเจ็ด น้องต้องรอก่อนอ้าวทำไมเหลือเขายังไม่แก่เหมือนพวกเราเย็นๆเถอะ
ก็คือแอบจองไว้เลยไหมคะ
เออ
อ๋อแน่นอนครับ
ให้ลงเวที
ผมยินดีครับเพราะว่าผมชอบเด็กที่มีพลังมีความสามารถคนเราพูดตรงๆนะ จะดังหรือไม่ดังอ่ะมันตอบไม่ได้แต่ตอบได้แน่ๆคนมีความสามารถมักจะดัง นี่เป็นนี่เป็นไบเบิลเลย
คนมีความสามารถ
มี คนมีความสามารถมักจะดังแต่ส่วนคนทั้งหมดต่อให้สวยอะไรใดๆแค่ไหนดังหรือไม่ดังผมไม่รู้ นะฮะยากหน่อยแต่คนที่มีความสามารถมักจะดังเพราะฉะนั้นน้องเป็นคนมีความสามารถฝากน้องยูกิไหทองคำด้วย ถูกชะตาน้องคนนี้จังเลยเมื่อกี้นั่งดูเพลินเลย
เพลินเลยฮะโดนตก
เออแบบ แบบแบบมีความรู้สึกละมุนละม่อม แล้วก็เห็นเงาอิงฟ้าเล็กๆตรงที่ว่าเวลาร้องไปปะปะปะ
เออ
อิงฟ้าก็เป็น body language ใช่ไหมองปะปุ๊บปะปุ๊บปะอะไรของเขาเนี่ยอันน่ะเนี่ยอันนี้เขาเรียกภาษากายฮะ
ใช่ ครับ
อย่างหมอลำไอดอลมาเสิร์ฟอะไรแฟนๆบ้างไหมคะ
หมอลำไอดอล
โอ้เต็มที่คือ
ผู้ชนะก็เยอะนี่
ใช่ครับอันนี้อันนี้ส่วนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบอสแต่ว่า
ตอนนี้ผู้ชนะไม่ว่างไปก่อสร้างกันอยู่ ยอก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 
ก็อย่างที่อย่างอย่างที่บอกว่าผมมาในตัวแทนของหมอลำครับบอสก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอสบอกเมื่อกี้คือทุกวงเดี๋ยว
ก่อสร้างเวที เออ
ดูเลยฮะว่าณตอนนั้นต้องเป็นอะไร
อืม
โชว์ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยฮะว่าเมื่อกี้เห็นไหมฮะที่ที่เสิร์ฟกันเมื่อกี้นี้เกิดขึ้นปุ๊บปะ
อืม
ยังสนุกเลยลำไยทำให้สนุกได้ขนาดนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยครับความสนุกเกิดขึ้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสิบเอ็ดครั้ง
เมื่อกี้ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีสคริปต์นะครับ
แบบไม่เหมือนกัน ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่มีสคริปต์รู้ไหมฮะ
ครับ
ต่างคนต่างเพิ่งมาถึงครับ
พอแล้ว
ไม่ไม่ก็ศิลปินเราก็เพิ่งมาถึงทุกคนอ่ะ
ใช่ครับใช่
เออไอ้เจ้าอาร์มก็เพิ่งมา
อืม
ชาลอตก็เพิ่งแต่ต้องชมชาลอตหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
เต้น
เออนางนางไปเต้นตามแดนเซอร์แล้วนางก็ชินมองเออตามก็มา
เนี่ยครับ เออ เออเลิศมาก
แต่มีท่าหนึ่งที่นางน้องสอบตก
คือ
ท่าแอนก้น เธอไม่กล้าแอน
<laughs>
แต่เดี๋ยวใครอยากดูชาลอตแอนก้นต้องไปดูโชว์จริงฮะ
ใช่
เดี๋ยวบังคับให้ซ้อมเป็นหางเครื่องจริงๆเป็นแดนเซอร์ครับ
ขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับเขาบอกว่าบอเป็นกาวใจให้
นะฮะเป็นกาวใจ
ให้ให้ให้ห้าประจักษ์กับ
เอาจริงๆอย่าเรียกว่าจะเรียกว่ากาวใจใครจะเรียกก็ได้แต่เอาจริงๆเรื่องมันถึงผมเนี่ยมันไม่มีเรื่อง
อามาเจอ
ผมไม่ได้ sweet talk ผมไม่เคยล่วงเกินเลยนะ
ครับ
แล้วผมก็ไม่เคยกล่าวหาใครแล้วผมก็บอกอาร์มเสมอว่าอาร์ม บริบททุกอย่างมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราอยู่นิ่งๆก่อน เดี๋ยวมันจะดีเอง เพราะว่าต่างคนต่างมีความสามารถ คุณก็มีความสามารถนายห้างเขามีความสามารถเขาเป็นเจ้าของ และเขาก็เป็นคนทำงานเขาไม่ได้เป็นคนเกเร นะฮะแต่ว่าความไม่ถูกใจหรือความสื่อสารกันอ่ะมันอาจจะมีน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ให้อยู่เฉยๆ แล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรแค่นี้เองครับทุกอย่างมันก็ดีขึ้น นะฮะเพราะว่าต่างคนต่างไม่ให้ร้ายซึ่งกันและกัน มันก็เป็นเรื่องที่ เบิกทางในความสามัคคีได้ นะฮะคือไม่เติมไม่แต่งไม่ให้ร้ายก็จบทุกอย่างเป็นความจริงนะก็ดีใจด้วยนะครับกับในห้างนะถ้าลูกสาวคืนกันไปอีกหนึ่งคน
ขอบคุณครับ
เออ ผมผมไม่ได้เอาเก็บไว้ของผมหรอกแต่ถ้าจะใช้เมื่อไหร่บอกได้เลยนะฮะตามอัธยาศัยเลยผมไม่ว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาที่นโยบายให้หน่อย เด็กโตได้ มีงานทำมีเงินใช้ นี่คือสิ่งที่เรามีความสุข เราอาจจะได้ส่วนหนึ่งของเขาเพื่อหล่อเลี้ยงระบบองค์กรแต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดเพราะเราสามารถหาเงินจากสิ่งอื่นได้เยอะกว่านี้เยอะแต่ขอให้น้องดังๆเข้าไว้
ครับ
อันนี้เราสบายใจไม่ใช่จับใครก็ไม่ดังจับใครก็ไม่ดังมันจะดูเราแย่นะในห้างนะ <laughs> โอเคเนาะ
ให้ให้บอสจะฝากไหมครับ
เอาไม่มาให้ในห้างฝากผมพูดเยอะเหนื่อย
ได้ครับ เยี่ยหน่อยด้วยก็ได้
เอาฝาก
ก็
ครับ
จริงๆแล้วต้องขอบคุณบอสณวัฒน์นะครับที่ที่ที่ทำให้มี ปรากฏการณ์ของวันนี้ขึ้น แม้แต่ว่า น้องอาร์มนะครับที่เราไม่ได้ร่วมงานกันแปดปีในการสื่อสารเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจแต่ก็ให้มันจบในวันนี้โดย
จบไปแล้วจบไปก่อนวันนี้อีกอะ
โดย โดยโดยบอสณวัฒน์แล้วก็ทางเฮียหน่อยผมก็เป็นผู้ใหญ่ในวงการพอบอสให้โอกาสผมนะครับผมก็ดีใจแล้วก็ผมก็ไม่เป็นคนเรื่องมากอยู่แล้วผมเป็นคนที่
โอ้โหน่ารักมากน่ารัก
ชอบที่จะทำงานร่วมกับคนที่เป็นมืออาชีพแล้วมันทำให้ผมต่อยอดใน
แกน่ารัก
mindset ที่แฟนผมไปคุยเมื่อวันที่หนึ่งนะครับวันนั้นผมติดภารกิจที่รายการทีวีแล้วก็ได้ไปคุยกับท่านณวัฒน์ก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบว่าพี่ณวัฒน์นี่มี
โอ้เธอ
mindset ที่ดีมากเลยเราต้องปรับกลยุทธ์ในการทำงานกับพี่หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยให้ให้มันเป็น
ยินดีครับ
มืออาชีพมากขึ้นก็เลยต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นในการทำงานอีกต่อไปผมจะกลายเป็นมืออาชีพจะเป็นมหาชนหรือไม่มหาชนในโอกาสต่อไปอยากจะตามก้นพี่ณวัฒน์ไปเพราะโอกาสต่อไปเดี๋ยวพี่จะสอนพวกผมเอง
อืม เออ โอ้ยโน ไม่ผมอ่ะ ผมอ่ะมั่นใจนะไหทองคำเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ และเป็นความสำเร็จจริงๆปันวันนี้เป็นแล้วแต่ผมก็บอกกับ แฟนในห้างไปว่า ในปัจจุบันเนี่ยศิลปินเนี่ยวิ่งลอกอ่ะประสบความสำเร็จครับแต่มันเหนื่อย แต่ถ้าถามว่าถ้าเราจะทำยังไงเราจะมีลำไยสองลำไยสามลำไยสี่มีได้ไหมมีได้แต่เราไม่รู้มาเมื่อไหร่ เรายังคงมีลำไยหนึ่ง นะมากี่ปีเราก็ยังคงลำไยหนึ่งเพราะฉะนั้นเราควรจะมองธุรกิจควบคู่ไปกับศิลปินเช่นอาจจะมีน้ำปลาร้าไหทองคำ นะฮะอะไรใดๆขึ้นมาที่มันอลังการเราให้ลำไยขายยูกิขายแล้วเดี๋ยวไปด้วยกันเราก็ขาย มันเป็นการสร้างมูลค่าของลำไย ให้กลายเป็นลำไย business ทุกมิติมันจะได้ลดการเหนื่อย ของทุกคนลงแค่นี้แหละครับที่ผมฝากบอกไปนะทำธุรกิจไปด้วยเหมือนกับขอโทษอ้างอิงเนาะเหมือนกับเบิ้ลปทุมราชอย่างเงี้ยเขาก็คุยกับผมผมก็บอกให้เขาทำธุรกิจด้วยทุกวันนี้เขาก็ขายของเก่งเดี๋ยวเอาเบิ้ลไปโชว์ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมสัญญาเอาเบิ้ลไปโชว์ด้วย
เย้
ถ้ามันไม่ไปผมจะไม่คุยกับมันฮะ
<laughs> ครับ
อ้าวเชิญนะเฮียหน่อยฝากฝากซื้อบัตรฝากซื้อบัตร
ผม อยาก ฝากซื้อบัตรครับผมเพราะว่าเอ่อถ้ารีบซื้อเนี่ยได้ราคาพิเศษที่สุดแล้วก็จริงๆอยากจะอยากจะขอบคุณบอสกับในห้างดีกว่าฮะที่ว่าเหมือนเมื่อกี้พูดไปทีเดียวแล้วอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอลำของผมเนี่ยยังเล็กๆอยู่แล้วก็มีความรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทั้งสองเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าโปรเจกต์เนี้ยมันดีและจะทำให้ไปไกลทั่วประเทศได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าปากท้องเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่บอกหมอลำมันคือปากท้องดังนั้นวันนี้ถ้าจับกับคนที่มีความรู้แล้วก็เก่งในเรื่องของการที่ทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมาทำให้เศรษฐกิจทางภาคอีสานของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าหมอลำทุกวันนี้ก็ยังเป็นการแสดงอย่างเดียว
ครับ
ยังไม่มีในเรื่องของการที่จะทำอาชีพให้มันเกิดขึ้นหรือเติบโตได้ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้คนที่เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้ปากท้องของน้องของหมอลำเราเนี่ย
นะ
เติบโตได้อย่างดีและคุณภาพชีวิตก็จะดีกลับขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ
สมัยหน้าสมัครไหมฮะสส
ผมเอออย่างเงี้ยครับบอส
พูดพูดเหมือนนักการเมืองนะเอาจริงๆผมก็
ครับ
อยู่กับหมอลำมาตั้งแต่ปีอิงฟ้า
อ่า ครับ
หมอลำเป็นชีวิตที่น่าสงสารมาก
ใช่
นะฮะนอนก็ไม่เคยมีที่นอนที่ดีถูกไหมฮะดีที่สุดก็คือใต้เวที
ถูก ใช่ครับ
นะฮะแต่แย่แย่ปกติเลยคือนอนบนรถซึ่งขยกไปขยกมานอนตามศาลาวัดบางทีศาลาวัดไม่มีนอนหน้าเมนขอโทษนะอย่างพวกเราเข้าห้องน้ำวัดอะเข้าไม่ไหวแต่พวกเขาเข้าได้แบบสบายใจเพราะฉะนั้นเราเรานึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราช่วยค้ำจุนเขาได้อะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเป็นกำลังใจให้กันและกันฝากด้วยนะ ราคาพิเศษเฉพาะวันนี้จนถึงก่อนเที่ยงคืนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ดูสิบเอ็ดโชว์หรือจะเลือกเป็นโชว์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจากราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งคุณซื้อหน้างานได้ นะฮะแล้วก็เมื่อกี้ก่อนมาแอบไปดู
ครับ
ยังไม่ค่อยซื้อก็เลยซื้อไปแสนกว่าบาทเอง จริงๆเราหวังจะเราหวังว่าวันนี้เราต้องทำยอดเจ็ดหลัก เดี๋ยวจะกลับไปปั่นก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยจออยู่ข้างหลังไปนั่งดู นะฮะก็ตอนนี้เพิ่งได้แสนกว่าบาทเองเร็วๆไปสแกนใครสแกนวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญและร่ำรวยเงินทองซะ ซื้อซะ
โอเค